อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงริงเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีคำถามมาจากเพื่อนๆนะคะว่าเอ๊ะทำไมมีคำว่า Music นะคะที่อยู่ด้านล่างซ้ายนะคะมาบังข้อความนะคะส่วนผสมต่างๆนะคะเดี๋ยวเราวันนี้นะคะก็จะมาแก้ไขกันนะคะว่าทำอย่างไรนะคะให้คำว่า Music นะคะไม่บังข้อความของเรานะคะวิธีการง่ายๆนะคะให้เพื่อนๆคลิกไปบนภาพนะคะแล้วก็จะขึ้นข้อความด้านบนนะคะเราจะเห็นจุดสามจุดอยู่ด้านขวานะคะให้เราคลิกที่จุดสามจุดจากนั้นนะคะให้เราไปที่คำบรรยายนะคะตอนนี้ค่ะของเพื่อนๆเนี่ยก็คือจะกำหนดนะคะให้มีคำบรรยายนะคะภาษาต่างๆที่เพื่อนๆเลือกเอาไว้นะคะให้เราคลิกเลยค่ะที่คำบรรยายจากนั้นนะคะให้เราคลิกนะคะที่ปิดคำบรรยายค่ะคลิกเลยคำบรรยายด้านล่างนะคะก็จะขึ้นนะคะว่าปิดคำบรรยายแล้วคราวนี้ค่ะคำว่า Music นะคะก็จะไม่บดบังข้อความของเราแล้วนะคะง่ายๆแค่นี้ค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ